สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกท่าน FC และต่างประเทศนะครับ วันนี้แอดวันวันพาทุกท่านมาร่วมทำบุญ มาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดหัวดงตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อนๆ บรรยากาศภายในวัดนะครับ แดดอ่อนๆ ลูกนิมิตหมายถึงลูกที่ทำกลมๆประมาณเท่า บาท มักจะทำกันด้วยหินนะครับกลมๆ ใช้ฝังเป็นเครื่องหมายเขต อุโบสถส่วนพจนานุกรมฉบับมติชนให้ความหมายว่า ลูกนิมิต ก้อนหินที่วาง บอกเขตพัดสีมาใน การทำสังฆกรรมนะครับเพื่อนๆ เชื่อกันว่า หากใครได้มีโอกาสทำบุญฝังลูกนิมิตจะมีอานิสงส์6ประการ 1. ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกชาติ 2. ไม่เกิดในตระกูลต่ำ 3. หากเกิดในมนุษย์โลกก็จะเกิดเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ ลูกนิมิตก็จะฝังตามจุดๆนะครับ เป็นจุดๆของโบสถ์นะครับ ลูกที่หนึ่งครับเพื่อนๆ ลูกที่9นี่เราจะวางไว้บนโบสถ์นะครับเพื่อนๆ เวลาใครไปใครมาก็ เดินรอบโบสถ์สักการะด้านล่างนะครับ ลูกนิมิต ด้านล่าง มี8ลูกนะครับ ลูกที่9อยู่ด้านบน แล้วก็ขึ้นมาสักการะพระประธาน ด้านหน้าก็ ทางเข้าก็ เป็นรูปพญานาคนะครับ ตรงราวบันไดครับเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาทำบุญก็จะเดิน รอบโบสถ์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็แปะทองคำเปลวครับเพื่อนๆ แปะไว้ที่ลูกนิมิตนะครับ ลูกนิมิตเขาก็ เป็นลูกหินกลมๆครับเพื่อนๆ ก็ จะเอาหวายนะครับพันแล้วก็ห้อยไว้ รอนะครับ รอลงรุมแล้วก็ จะฝังนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ ประชาชนเข้ามาสักการะมาทำบุญแปะทองกัน วัดหัวดงเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่สวยงาม สวยงามมากๆครับ อยู่ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาไหว้พระนะครับ มาไหว้พระทำบุญกัน คำบูชาและคำอธิษฐานนะครับมีให้เรียบร้อย ตั้งนะโมสามจบนะครับ วันนี้อากาศดีครับ คลิปอาจจะลงช้านิดนึงครับเพื่อนๆ เพราะว่าคลิปนี้ก็ถ่ายตั้งแต่วันที่3นะครับ วันที่13ขออภัย โบสถ์สวยๆประติมากรรมนะครับเพื่อนๆ งานแกะ ต้นเสา หน้าตรงหน้าต่างครับเพื่อนๆ แกะสลักได้สวยงาม ตอนนี้ลูกนิมิตก็มัดไว้นะครับเพื่อนๆ ห้อยไว้ เป็นแล้วแต่จุดนะครับเป็นจุดๆตามโบสถ์นะครับเพื่อนๆ อยู่รอบโบสถ์เลย สวยๆครับ รอให้ ประชาชนเข้ามาสักการะมาไหว้มาแปะทองนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าโบสถ์ก็กางเต็นท์นะครับ ให้ ประชาชนเข้ามานั่ง อยู่ในร่มนะครับ จะได้ไม่แดดร้อน ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ รอเวลา ลูกนิมิตก็ ห้อยตามจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ กับบรรยากาศนะครับเพื่อนๆบรรยากาศรอบโบสถ์ วิวสวยๆบรรยากาศดีๆ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แอดวันๆก็จะได้สรรหาแต่คลิปดีๆเอามาฝากทุกท่าน ลูกที่9อยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆ อยู่ด้านบนมีองค์พระประธาน สาธุครับสาธุสาธุครับ ใครที่ไม่สบายเจ็บป่วยก็มาขอพรนะครับ ขอให้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บครับ เราคนไทยครับเพื่อนๆ เราคนไทยจิตใจพุทธ มีอะไรไม่สบายใจ เราก็ต้องพึ่งธรรมะครับ ไม่สบายใจก็เข้าวัดมาฟังธรรม มาไหว้พระ บางคน สิ่งไหนไม่ดีก็มาระบายนะครับมาระบายต่อหน้าพระประธานก็มี มาบ่น เป็นปกติครับของ มนุษย์โลก ขอให้คิดดีทำดี มีสติมีสมาธิ รักษาศีล อยู่เย็นเป็นสุขครับ เราต้องพึงพอใจในสิ่งที่เรามี สักวันก็จะค่อยๆเติบโตต่อไปครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศมาร่วมทำบุญเพื่อนๆที่ไม่ได้มา ก็จะได้เข้ามาทำบุญด้วยกัน มาไหว้พระสวดมนต์ โบสถ์สวยๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันนะครับ อากาศเปลี่ยนช่วงนี้พายุร้อนก็เข้า เป็นบางจังหวัดนะครับ อย่าตากฝนนะครับฝนแรกไม่ดี จะทำให้คนเราเป็นหวัด ไม่สบายง่าย ถ้าโดนฝนต้องรีบอาบน้ำนะครับเพื่อนๆ ทำให้ร่างกายอบอุ่น โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มาก้ำกาย ด้านล่างนะครับด้านล่างก็ รอเวลานะครับเพื่อนๆ เป็นงานใหญ่นะครับอีกงานหนึ่ง ของวัด หัวดง วัดสวยครับ โบสถ์สวย ฝีมือการ ปั้นลวดลายทุกอย่าง สไตล์เมืองเหนือ สวยงามครับเพื่อนๆ บรรยากาศแดดอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ กราบพระประธานนะครับชมความงดงามของ อุโบสถ ของโบสถ์นะครับ สวยงาม ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดวันวันด้วย ขอบพระคุณที่รับชมเจอกัน EP 2ครับสวัสดีครับ